เนาะ
แม่นคือหินเขาสร้างกูเอามาเลี้ยงกันต่อกันแล้วแล้วสิกวางไว้หันคือเอาไปบ่เบิดหรือว่าเฮ็ดหยังบ่หัน
เอาไปบ่เบิดหรือจังใดนี่แหล้วครับน่าสิแม่นละ
เอออยู่หม้องโพนน่ะตะกี้เป็นโพนเด้โพนต้นบักผูต้นหยัง
ใน ในในแจ็ค ไอ ไปเบิ่งหินมากับนายแจ็คว่าหัน หินมันเป็นขาวๆมันบ่
เป็นสีขาว
เป็นสีขาวๆสีขาวแสดงว่ามันเป็นหินรอ
เป็นขาวๆครับ
อืม
ครับตัวนี้หินรอ
คล้ายๆหินปูนหินสีขาวเนาะ
เออหินปูนหินรอขึ้น
หินปูนสีขาว
อืมจังหินคือจังหินสร้างขึ้นมาเอง
แต่ว่าคมคมหนานี่ไงแมคโครแมคโครนี่
แต่
ไหว
แมคโครดันบ่ได้ครับตัวนี้แมคโครแมคโครงัดบ่ได้
ฝัง ตะกี้จนได้พากันเว้ากับผู้เฒ่าเนาะเว้ากับผู้เฒ่าพวกคนหนุ่มพวกพยาค้านพวกนี้นะชวนกันสิมาเอาเลขว่า
อืม เออตัวนี้
แต่ว่าผีแต่ว่าผีผีโน้นนี่แฮงเด้อนี่
เออ
ผีโน้นนี่ผีตะกี้ต้นสะแบงต้นนี้ผมมานี่ยังหลอกผมเลยนี่
นั่น
ไอ้ปุ้ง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 มีผีโน้นนั่นพ้นคอยจะเป็นพ้นคอยพญาสันเราเฮ็ดแล้วเราเราสั่งสารไว้เนี่ย
อืมโอ้
โอ้ยเขาเข้าใกล้บ่ได้คือเสียงคนตีกลองคือจังเสียงคนเคาะอีหยังสินะ
อืม
แต่แต่แต่ตามที่ผมไอ้สืบมานี่คือ มังนีเนาะตามที่ผมสืบค้นมาเนี่ยว่ามังนีนี่คือแหล่งพักผู้คน
อืม
เป็นเป็น เป็นคล้ายๆเป็นหลักกิโลเป็นจุดรวมพลเนาะสำหรับคนที่สิเดินทางไปไอ้
อืม
ไปนาดูน
เป็นไข่ไข่ไข่ย่อมย่อมหมดแล้วครับเนี่ย
ไปนะ
เออเป็นค่ายเป็นค่าย
ไข่ย่อมย่อม
มันมาเล็บมาเล็บมาเอาเส้นทางมาซื้อไปนะดูซื่อๆ
นี่ เออมันมีเส้นทางขึ้นไปนี่ครับตัวนี้
เออขึ้นไปนี่เด้
ทางไปสวนหนองหอสวนหนองหมูเออเนาะ
มันก็โยงไปทางอันนี้แม่น
เป็น
มัน
มีเข้าพวก
อาจจะเป็นได้ทั้งค่ายทหารเป็นทั้งค่าย
เออแม่น
เออ
พักคนพักหัวพักควายพักสั่งพัก
แม่น
แต่ว่านาทีเนี่ยนาสิมีหอดหมู่บ้านหมดแล้วครับตรงนี้
มา
สิมีอยู่ดอกเบิ่งทรง
นาสิหมู่บ้านหมดแล้วเพราะมันเป็นทำเลที่เหมาะพอสมควรมันน้ำสมมาถึงครับตัวนี้
อืม อืม
ทั้งไตก็เป็นน้ำกุ้งน้ำ
แต่ก็บ่คันมีคนขุดเบิ่งขุดหยังทางใต้โพ้นแต่หยังนั่นอาจจะมีของมีหยังอยู่จังซี้นะ
แมนแมนครับ นาสิมีครับประมาณ
อืม ครับเพราะว่าไอ้หินตัวนี้มันหินรอขึ้นแต่ไอ้ หินที่เป็นศิลาแลงที่อยู่ทั้งทั้งปุ่นเนาะหินบางทั้งศิลาแลงทั้งปุ่นนี่ยันแม่นเพิ่นสิขนไปสร้างไอ้ พระธาตุนาดูนเนาะไปสร้างกูสร้างหยังแต่มันเหลือหลายวะครับตอนเนี้ย
อืม หินที่บ้านน่ะ
อืม
เพิ่นเอาขึ้นไป
อยู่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 โน้นหนองหมูนี่แต่ว่าแนมเบิ่งพื้นดินผิวผิวดินนี่สิบ่ค่อยเห็นแล้วแต่กี้มันมีโพนต้นผูเด้ซุ่มกันอยู่โพนต้นผูซุ่มกันอยู่แล้วก็สิมีเป็นหลุมคล้ายๆหลุมคนขุดเอาหินบางก้อน
ครับ
บ่ขี้ไล่มันขี้ไล่คนบ่เอาจังซี่นะ
อ๋อแต่
อืม
คนสิมักเอาไปไว้ตอนตะปูจังซั่นจังซี่บ้านปิงก็เอาไปเด้
อืม
บ้านปิงนี่ก็เอาไปไว้ดอนตะปูเจ้าของเนี่ยบ้านบ้านบ้านปิงนะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หิน
ก่อน
ครับเนี่ย
คือกันนี่คาดว่าเอาจากหม้องเดียวกัน
ก่อน ก่อนใดมันงามก่อนใดที่มันมีลวดลายเพิ่นก็สิลักไป
แม่นครับ คนในงามมีลวดลายมีไอ้ศิลปะหยังสิเขาเจ้าสิเรียกเอานะ
อืม
มันน้อยก็จักเอาเพิ่นโอ้ยแต่ยามเหิงดอกเห็นตอนตะปูก็ตั้งตรงมงอยู่นี่เพิ่นว่าเอามาจากหั่นแล้ว
อืม ผมก็น่าจะแม่นตัวเดียวกันเลยครับตอนนี้
เอามาจากจุดนั้น
จุดเดียวกันนี่แหละ
มันหินเดียวกัน ก่อน แต่ว่าเลียเลียเขาบอกว่างามบ่ได้ทั้งมันก้อนมันก้อนใหญ่ๆบัดนี้เอาไปเอามาก้อนที่ว่าเป็นซุ้มกันอยู่หั่นบ่งต้นผูพ้นผูบ่งนั้น บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
จักคนสิทยอยเอาไปเรื่อยๆสิเอาไปหยัง
คนทยอยเอาไปให้กันนี่แหละครับเพราะว่า
แม่น ตะกี้มีฮอดก้อนน้อยๆคอรอแคแลซ้ำบาทพระนี่ก็มีเด้
อืม โอ้แสดงว่าเป็นเป็นหินศิลาแลงเอาไปสั่งกู้ทั้งคุณโดยตรงเลยครับ
สิแม่นว่ะ
แม่น
กู้หน้าดุนโดยตรงเลยผมว่า
สิแม่นสิมีคนมาเอาไปจังได๋บุ
แม่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้นทางเก่าแก่เป็นเป็นแบบเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ก็ว่าได้
ครับ
มันเสียหายหลายช่วงอันช่วงว่าช่วงเขาขึ้นกันว่ามาขุดเอา
แล้วคุณเอาไหเอาไหพวกนี้ไหอยู่แถวถอนต้นลงพื้นหน่อยครับครับ
ขุดเอาไหอยู่อั่นเนาะอยู่หนองผือน้อยแถวนาพ่อใหญ่แถวนาพ่อใหญ่เสเนี่ย เออมาขุดกันตะกี้ทางเส้นนี้ผู้เฒ่าบอกสู่ฟังว่า เขาคนตายคนตายตะกี้ไอ้โน้นบ้านเก่าเขาเอิ้นบ้านบ้านหนองบัวคือบ้านสาบัวนี่แหละเนาะ
บ้านหนองบัว
อืม
บ้านหนองบัวติ
น้องบัว
ครับ
เวลาคนตายเขามักสิเอาศพศพเข็นมาทางเส้นนี่เป็นทางเก่าเป็นห้องห้องเมียงเก่า
อื
อืม
ม
เอาไปทิ่มเอาไปทิ่มทางพุ่นทางไอ้ ทางดอนดอนไอ้ดอนที่เท่า
อืม
ครับ
มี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 ไอ้มีอะไรว่าสุสานอยู่หั่นเอาสิกินทางเป็นผี
อืม
คือผู้เฒ่าว่าท่านมึงไปเฮ็ดหยังตันเฮ็ดหยังตันที่เป็นห้องเมียงนะห้องเมียงต่อไป
อืม
มึงไปเฮ็ดหยังตันเนี่ยเดี๋ยว
ทางผีเที่ยว
เออทางปีเที่ยวเดี๋ยวมึง
อ่า
ลำบากเดี๋ยวซั่นไปหลอกไปหยังนะ
แม่นครับ
ครับ
ตะกี้มันหกเนาะมีแต่พ้นคอยมีแต่พ้นมีแต่ยันบ่กล้าเข้าใกล้พ้นเด้อ
ครับ
ยัน คือจังมันสิเสียงคนบ่แม่น
อืม
บ่แม่นเฮาคิดเอาไปเองเนาะมันอยู่ซื่อมันดังปังปัง
มันมีขึ้นมาเห็นเลย
เออจนบ่กล้าเข้าใกล้แล้วบริเวณยันยันผี <laughs> ยันผี
สถานที่เก่าแก่พอสมควรเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เออเออ มันต้องมันก็มีเข้าความเป็นเป็นไปได้อยู่
ครับก็ก็ หลังจากที่ยุคเขมรเรื่องอำนาจอยู่แล้วมันเสื่อมลงเสื่อมลงปุ๊บเส้นทางนี้ถูกใช้งานโดย
อืม
ชุมชนลาวด้วยครับคนบ้านเฮานี่ก็สิมีคนลาวหลาย
อืม
สังเกตเบิ่งแหน่ว่าจังคนบ้านหนองม่วงนี่มีคนลาวหลายบ่ครับ
มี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  โอ้ยคนลาวจังพ่อใหญ่บุญเนาะพ่อใหญ่บุญเฒ่าที่เราสังพ่อใหญ่บุญผู้พ่อใหญ่บุญเฒ่าอีหลีเนี่ย
หรือ
แม่
อืม
พ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่เบี้ยวพ่อใหญ่เบี้ยวกับคนแตกบ้านจากนี้กันในคนมันไปอยู่บ้านแดงแล้วเราบ่ไปแล้วอยู่นี่
อืม อืม
ซุ่มหนึงก็ออกจากบ้านท่าบัวนี่แหละบ้านอิหยังนี่แหละไปไปอยู่บ้านแดงก็มีบ้านหนองเฮียก็มีบ้านโคกก็มี
เพราะว่าการทำสงครามของลาวเนี่ยครับมันจังสี่คือเขาจะต้องเอาคนมาวางไว้อยู่น้ำตามหมู่บ้านต่างๆเรียบไว้หลายทางนี่สำหรับมามาสั่งอาหารไว้เฮ็ดอาหารเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำไว้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำไว้แล้วบัดนี้เวลาเขาเดินทัพมานี่เขาสิได้ข้าวได้น้ำได้อาหารกิน
เออ โอ้
ก็คือ
เออเออ
บ้านหนองม่วงหรือบ้านหนองบัวที่เป็นน้ำมันเก่าเขานี่
โอ้ พ่อใหญ่
ได้เป็น เป็นเป็นหนึ่งในส่วนนั้น
เป็นหนึ่งในส่วนนั้นอ๋อ
อืม
มาทิม
มาจิ้ม
กลุ่มไว้นี้
จิ้มกลุ่มไป
ทีมกลุ่มไว้นี่
อ่า
นี่สิเป็นสมุนสิเป็นลูกน้องบ่
แล้วบัดนี้ หลังจากเกิดสงครามเกิดขึ้นเขาก็มาเกณฑ์ไผ่คนคนหนุ่มคนคนหนุ่มผู้ชายไปเป็นทหาร
เออเออ
แล่นน้ำทับสร้างธรรมะแล่นไปมือละประมาณสี่สิบกิโลนี่แหละครับ
โอ้ เออเออ
ก็เฮ็ดหลักไว้จังซี่ล่ะ
เป็นเป็นสัญลักษณ์
ที่เขมรเฮ็ดไว้เก่านี่ล่ะก็ไปตามหลักตามหลักไปจนฮอดเมืองพิมาย
บัดบัดนี้ซุ่มซุ่มหนึ่งก็สิเก็บในรักษาหลักเด้เนาะคิดว่า
อ่าแม่นครับมันสิ
แม่น
เฝ้ารักรักษาหลัก
มันสิมีซุ้มเฝ้าเฝ้าเฝ้าพื้นที่
ซุ้ม ซุ้มเฝ้ารักษาหลักเมืองหลักนี่ก็อาจสิเฮ็ดเป็น
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหยังไว้คุ้มกันผู้คนนำ
อืมอืมอืม
อืมแม่นครับมีแน่นอนล่ะเรื่องนี้นี่เอาฟาด
นะ เออก็มีเฮียนคนมีหยังแน่อยู่แถวนี้
คล้ายๆกับสร้างสร้างพลังใจให้กำลังใจคนเนาะ
หลังไปจะอาจอาจจะมีวัดด้วยซ้ำไปพุ่นล่ะ
แม่น
เพื่อเพื่อน่าจะ
ผมว่า
แม่น
เป็นจังซั่น
คิดว่านะ
แล้วบัดนี้มัน มันเกิดการแพ้สงครามของคนลาว
อืม
คนลาวก็เลย
อืม
ผู้ชายไว้บ้านหนองบัวนี่
อืมอืม
โน้นมาเก่านี่ก็เลยได้หนีไปตามทัพสร้างทัพมาว่าซั่นเขาสิฆ่าทิ่ม
โอ
ก็เล้ยเหลือแต่ผู้หญิงผู้หญิงก็เลยได้หนีลงไป
ทีมผู้หญิงไว้
บ้านบุงงาวทั้งพุ่น
บ่มีผัวเนาะ
บ้านบุงงาวนี่เดิมที่มีอยู่เจ็ดหลังเนี่ยครับ
โอ้แต่แต่ก่อนที่แรกว่าติ
เออ เออเกิดจากนายป่องนายยงที่เพิ่นหนีมาจาก
อืม
อุบลเพิ่นมาสร้างบ้านอยู่นี่
อืมอืม
แล้วบัดนี้ซุ้มผู้หญิงซุ้มหยังที่อยู่ไอ้บ้านหนองบัวนี่ได้หนีลงไป นี่ต้องไปสมทบ สมทบ ก็เลยได้เกิดบ้านบุ่งง้าวเกิดขึ้น
อืมอืมแต่กลายกับว่าน้นนั่นนี่ซ้ำเขาเกณฑ์ไปเป็นทหารน่ะสิเป็นไม่หมายเนาะ
แม่นครับในประมาณนั้นเลยสิเหลือสิเหลือแต่ผู้หญิงบ้านคล้ายๆบ้านแตกแล้ว
แม่ใหม่พอกันอยู่นะ เออ อืม
หัวหน้าครอบครัวถือไปเป็นทหารไว้แล้วครับตอนนั้น
แม่น ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร
แม่น
ต้องอพยพหาพื้นถิ่นฐานหาหมู่หาพวกใหม่
แม่น เออ
แม่น
มีผู้นำปกป้องไหมครับตอนนั้นวะ
เมื่อตะกี้เนาะมันเก่า แถวแถวให้พญายไตให้ให้พญายเก่งเนาะปลูกอยู่ข้านน่ะบางคนมันมีพ้นพ้นหนึ่งพ้นต้นผูแน่ต้นจำปาแน่นะ
แม่น ครับโน่นน่ะเนาะ
เออมีบามีบาทพระมีหยังกองเอเลอยู่เด้
แล้วส่วนนั้นเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นวัดบ่เอ้า
เออสิเป็นวัดบ่งวัดเก่าผู้ใดบ่เนี่ย
มองอะไรเพราะว่าแต่เป็นวัดได้ส่วนนั้น
แต่ ไอ้โน้นบ้านเก่าหรือบ้านหนองบัวนี่สิ ล่มสลายอยู่ประมาณช่วงรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่
โอ้ เขาเก่าแก่เติบ
เออ
อืม
จังหน่อย
ได้ได้ถอยทัพลงไปอยู่ร่วมกับบ้านบุ่งง้าว
เก่าแก่ครับเติบอยู่ เว้ย ตะกี้ พอพอใหญ่พอใหญ่ขันนี่มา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 ที่หลังเนาะเป็นน้องเขามีแต่ไปมีแต่ไปอั่นไปหาไปหาเที่ยวหาผู้สาวแน่ไปเล่นการพนันแน่ไปอยู่น้ำพวกเขาเพราะฉะนั้นไอ้กำนันซ้ายซุ้มลูกน้องเขาเพราะฉะนั้นใช้ขี้สอบนี่นะไปเป็นลูกน้องเขาแถวคูเมืองเด้พ่อใหญ่ขันมามาพาบ่มีบางอยู่สิไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ที่ไปอยู่น้ำพี่ซ้ายบัดนี้พ่อใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าบ่
อืม เออ
ไปอยู่กับผู้ใหญ่ที่ไปอยู่ ไปอยู่มันก็แออัดเนาะก็เลยมาเฮ็ดอยู่มันเก่านี่ผู้ใดก็บ่กล้าอยู่ว่ามันบ้านหมู่บ้านเก่าผีแฮง
แล้ว บ้านเก่าผีแห้งกันเดียวสมัยก่อน
ผีแฮงบ่งบ่งบ่งอันให้ให้พ่อใหญ่อันเนี่ยบ่งตะกี้เป็นป้าอยู่พ่อใหญ่ขันเทได้ปลูกต้นอยู่บ่งพ่อใหญ่
อื ม
บ่งพ่อใหญ่เลียนนะ
เดี๋ยวส่วนพญาเหรียญรอทั้งนะครับเดียว
นั่นแหละตรงเออผีผีก็แฮงคนก็บ่กล้าอยู่ผีให้พ่อใหญ่ขันเราไปอยู่อ่ะ
อืม
เราไปอยู่เขานี่จังไรวันเราไปอยู่
คนเหมือนอยู่ได้เลยคนคนบ่ย่านคนบ่ย่าน
มึนคนมึนมันเราไปอ๋อ
แต่
ครับอยู่
ไอ้อยู่ซื่อไอ้น้ำพญาเวศเนาะสมัยพญาเวศมาเฮ็ดงานน้ำใหม่ๆ เป็นไทยได้ ได้เป็นคือพระอบนี่แหละเป็นพระอบ
มันอยู่อยู่หม้องน้องเล็กเนี่ย
อืมน้อง
ครับเป็นพระอบเป็น
อืม
เล็กน้องเล็กนะสิมี
พระอบสำริดแต่มีฐานห้องวางอย่างดี
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แก้วนี่พ่อใหญ่แก้วตะกี้สิไปเที่ยวสิไปเล่นสาวพวกพ่อใหญ่แก้วพ่อใหญ่เลิศสิไปเล่นสาวเลยคันไปผ่านน้องเล็กนี่คือจังคนแห่มโหรีคือกองทหารก็ยัง
อืมแบบ
หลอกเด้หลอกหลอน
โอ้
ไปน้ำขึ้นนี่ตีคือจังคนแห่แตกแซวแซวเป็นขบวนแห่ขบวนเสื่องขบวนหยังสินะย่านเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เป็นหนึ่งเป็น หนึ่งหนึ่งในหมู่บ้านนะนะองค์ทรงนะครับเนาะ
เออพ่อใหญ่แก้วเราเว้าเรื่องผีนั่นนี่เว้าเรื่อง
อาจจะเป็นหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยครับ
แต่ว่าอดีตเราบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ว่าผีแฮงแถวกองเล็กนี่
อืม
ผีแฮงบ่กล้าไปหาแนวกินซุมื้อยังบ่กล้าเข้าใกล้เลย
เออ
<laughs> คุณเสียวๆนะ
พอพญาเศษแล้วก็ไถได้พระอบได้น้ำเต้าได้พระอบได้
อืม
โอ
หยังที่เป็นดินเผาลาย้งามๆหลาย
โซนนี้เลยล่ะโซนนี้เลยครับ
เขาสิฟังไว้บ่
หลาย แล้ววันนี้เราก็นึกว่าสิมีทองคำนี่นะหั่นแต่เราเป็นหนุ่มหน่อยแล้วก็ทุบ
ฟังครับ
อืม
แตกเมื่อทุบหาทองคำนี่หั่นก็ว่า
นะ
<laughs>
บ่มีทองคำก็มีแต่พระอบที่อาจสิ
บ่มี โอ้
อาจสิเป็น พระอบแก้วน้ำมนต์แก้วอีหยังที่เพิ่นไว้น้ำสารน้ำหยังอะนะ
เออๆ โอ
น้ำสาร้น้ำหยังมันก็ลวดลายงามเนาะของบูชาของบูชาเทพเจ้าอีหยังสินะแต่
แม่นๆๆ
ด้วยความที่เราเป็นคนหนุ่มน้อยเราก็นึกว่ามันสิมีทองคำอีหยังคือจังตามนิยาย
คิดว่าต้องมีของมีค่าในหั้น
ต้องมีของมีค่าแบบนิทานเขาเว้าพื้นผ่านไปกันดิ
ตามนิทานที่เขาว่าไว้
เออ
เออก็เลยทุบทุบแตกเมื่อทุบแตกไปหลายอัน ทุบแตกไป
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่าสัญลักษณ์ของเขมรเฮ็ดหยังก็มักสิเฮ็ดลวดลายเนาะ
หลายอันแต่ไม่ได้เก็บไว้
หลวดไล่ครับหลวดไล่เห็นชัดเจนเลยของอ่า
เออ ของกินของใช้ของใช้อิหยังมักสิใช้
แม่
มักจะมีหลวดไล่ตลอดนะครับ
ภาชนะนี่มาเฮ็ดลวดลายใส่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม
ชัดเจนเลยมันสิบอกอารยะของเขาเลยล่ะอารยธรรมของเขา
อืม ถ้าทางนี้คิดว่าต้องมีของคำมีหั้นแม่นบ่
เอ้ย
มีของมีค่าในหั้นบ่แม่นของของกินของใช้เขาแหละแต่เขาทุบถิ้มอิหยังจั่งซี้ติเขาบ่เอาไปนำ
อืม
เราบอกไปน้ำมันสิมั้ง
อิหยัง การขนเนี่ยมันบ่